ตาที่แล้วเจ๊งนะเอาสิเอาสิโอ้โหจบจ้าตามแผนเป๊ะนะ bet สูงสุด3ทีของผมนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เฮียเข้มสายปั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวสล็อตของค่าย PG นะและวันนี้เฮียเข้มจะเล่น Cocktail Night นะค่ำคืนแห่งค็อกเทล เริ่มกันเลย แล้วเฮียเข้มบอกก่อนนะเฮียไม่ได้มาเล่นธรรมดานะฮะวันนี้นะ เฮียเข้มจะมาซื้อฟรีสปินที่ bet สูงสุดที่เกมมันมีขายฮะ แต่ก่อนอื่นขอหมุนเอาฤกษ์เอาชัยฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนนะ ศรัทธานะศรัทธาสายมูนะสายมูมูเตลู <laughs> ต้องใช้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะดูฤกษ์ยามงามดีนะ เข้านะเว้ย มีเงินเข้าแล้ว พอมีเงินเข้าแล้วก็ปรับ bet สูงสุดเลยนะผมไม่รู้เขาขายกันที่เท่าไหร่นะ400ไม่ขายขายกัน200ลงทุน 15,000 ด้วย โอ้ยมีเงินอยู่แค่ 31,000 นะฮะ 15,000 เหรอ เข้าใจว่าขายสูงสุด 10,000 ไม่ใช่นะแปลว่าอาจจะเล่นได้แค่2ตานะ โอ้อ่ะ ก็ เฮียเข้มก็คิดไว้ว่าจะเล่น3ตาแล้วกันนะครับครั้งที่1ถ้าโดนกินครั้งที่2ถ้าโดนกินเหลือเศษเท่าไหร่ก็เอาเศษมาปั่นครั้งที่3โอเคนะตามนี้นะแต่ระหว่าง3ครั้งนี้ถ้าแตก เฮียเข้มขอหยุดเด้อบอกไว้ก่อนนะฮะไม่เล่นต่อถ้าแตกไม่ขอเล่นต่อ เพราะมันแตกก็จะเล่นทำไมเราได้กำไรแล้วก็ต้องหยุดดิ ไป10หมุนจ้าแม่ทรงโต โอ้โหหมุนแรกก็หายว่าไปกับตา2หมุนก็ไปแล้ว3หมุนแล้วก็แล้วฮะโอ้4หมุนเพิ่งมาเฮ้ยแต่ได้2วายนะฮะค่อนข้างสวยงามมากเอาสิครับ อุ้ยยังได้ต่อเนื่องเฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ โอ้โห ได้น้อยได้น้อยแล้ว โอ้โห รางวัลผมเข้ามาเท่าไหร่ 16,000 เอ้าเอ้ยผมบอกว่าถ้าแบบสูงสุดผมเล่นแตกผมจะหยุด โอเคไหม โอ้นี่ได้ทุนคืนนะได้ทุนคืนนะ ซื้อ 15,000 ได้ 16,000 เว้ยตอนนี้ ต้องดูยอดรวมนะอย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งสิ้นนะ รู้แต่ว่าเราไม่อยู่ฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำนะกำไรมาหยุดเลยนะ bet สูงสุดนะ อ้าวกำไรมาเท่าไหร่แล้ว 2,500 ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยยังมาจ้ายังมายังมายังมา โอ้โห 18,000 อ่ะ 18,000 โอ้จบเลย โอ้โห18,000ครับคุณผู้ชม18,000ครับผม 18,800นะฮะ ทุน 31,000นะฮะตอนนี้บวกมาเท่าไหร่ 4,000นะฮะ อ่ะซื้อครั้งที่2จ้ะ เอาไหนๆก็มาละ แสดงว่าสามารถซื้อได้ถึง3ทีนะฮะตามที่ตั้งใจไว้เลยโอ้โห scatter รอบนี้เปลี่ยงปังเลยนะนี่ bet สูงสุดที่ซื้อนะครับผม ลงทุน 15,000กันเลยทีเดียวนะ ไม่มีของถูกนะฮะเล่นของแพงนะฮะงานนี้ วันนี้จะเป็นเศรษฐี จะเป็นเศรษฐี เดี๋ยวรู้เรื่องโอ้โห3วาย3วายรออะไรรออะไร combo ซิโอ้โหยังไม่สาแก่ใจนะยังไม่สาแก่ใจ โอ้โหตานี้ 15,000ผมไม่เข้าเว้ย ดูไม่ดีเลยอะดูไม่ดีเลยมันได้ 4,700เอาดิเอาดิ อย่าเพิ่งสุดนะโอ้โหอย่าเพิ่งสุดขอเถอะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเป็นไงตาที่2นี่โดนนะ คุณเถย 4,000ตอนนี้เหลือ 25,000นะฮะ น่าจะกลับเป็นทุนเนี่ยมันน่าจะเป็นทุนนะ ครั้งสุดท้ายของการซื้อ3ทีที่ตกลงไว้อะ ในลั่นวาจาก็ต้องเล่นให้ถึงนะที่เบ็ดสูงสุดนะ เบ็ดสูงสุด มันทำอะไรได้บ้างขอ10ช่อง1ได้ป่ะไม่ให้ว่ะเฮ้ย จัดไป จัดไป 2,080โอ้โหเจไม่ลงว่ะ 2,160 อยากรวยต้องคอมโบนะโอ้โหสุดจริงสุดจริง 12,000เอาดิ มา 12,600สกอร์ตามที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ยอด 14,000นะข้างล่างฮะ อย่าหมดนะอย่าหมดนะขอสวยๆจ้ะสวยจ้ะตรงนี้สวยครับ สวยครับ โอ้โหแถว3คืออะไรมาขวางทางฮะ ตานี้คือได้ทุนคืนนะ ได้ทุนของตานี้นะ แต่ตาที่แล้วเจ๊งนะ เอาสิเอาสิเอาสิ 15,000ครับ เอาสิเอาสิอีก 16,000โอ้โหจบจ้า ตามแผนเป๊ะนะเบ็ดสูงสุด3ทีของผมนะ โอ้โหหน้านี้โคตรสุดนะครับโคตรสุดเลยฮะ บวกกันเป็นหมื่นๆฮะงานนี้ มาอีก 3,000 เอาดิ โอ้โหเกือบลงเกือบลง แตกครับแตกกระจายฮะแตกฮะคุ้มฮะคุ้มค่าครับ คุ้มค่ากับที่เอาเงินหมื่นมาเสี่ยงนะฮะจบที่ 51,100 ครับผม โอ้โหไม่ต้องสืบนะฮะยอดรวมอยู่ที่ 61,000 61,000 แตกเป็นหมื่นนะฮะโอ้โหแตกเป็นเท่าตัวเลยนะบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผม โอ้โหเฮียเข้ม ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะฮะ Newcleargaming Newcleargaming ฮะครบจบทุกเกมทุกค่าย ทุกอย่างมีอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะที่สำคัญโอ้โหเว็บตรงมันแตกง่ายนะฮะยังไงฝากด้วยนะฮะข้างใต้คลิปเข้าไปรับโปรโมชั่นดีๆจากทางเว็บด้วยนะเรามีโปรเด็ดๆตลอดทั้งวันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้เฮียเข้มสายปั่นต้องลาทุกท่านไปก่อนนะฮะอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ